สวัสดีทุกคนผมในเกมที่มีชื่อว่า Gangstar vegas มาเล่นกัน ก่อนเล่นแป๊บกูเรียกรถก่อน กูรู้สึกตอนนี้กูยากจนเหลือเกินไม่มีรถขี่ เอาไปคันนี้ไปละกัน ส่งเลย ไม่มีรถจะขี่แล้วตอนนี้ ทุย ไหนก็ พอดีซื้อบ้านมาสองหลังไม่ เออไม่ได้ลองหรือวาร์ปได้วาร์ปไงซื้อมา ไม่แน่ใจวาร์ปได้ป่ะเห็นเหมือนจะมี เพื่อนบอกมาว่าวาร์ปได้นะเออ วาร์ปไปบ้านหลังที่ซื้อแต่กูไม่เห็นมีขึ้นเลยในแท็บอะเออ ไม่ อ๋อ ไม่ซื้อไว้สอง วาร์ปได้ไหมอยากไปอ่ะ ช่างมันเถอะ สนใจอะไรเลยอ่ะ ไป mark map อะไรไว้อีกอะเนี่ย ไหนก็ mark แล้วไหนลองขี่ไปดูดิ คือมีอะไร
This is Heavy Ben on the hood. Next up is Combust by Dope D O D.
อืม ก็ไม่อัดเกมนี้มาผมก็นานพอสมควรเลยพอดีช่วงนี้ ติดการ์ตูนมากไปหน่อย ย้ำการ์ตูนไม่ใช่อนิเมะ ไม่อนิเมะอะไรเพราะมันของญี่ปุ่นเพราะอนิเมะถ้าการ์ตูน ยูกิถ้าใครจักยูกิโอดีเออ หลายคนจะว่าก็อนิเมะก็ใช่มันก็ใช่มันแบ่งได้สองประเภทคืออนิเมะกับการ์ตูนเออ พอดีไปดูมาเป็นภาคเซอานะ ก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตอนก็ดูไปยันนั่นแหละหลายร้อย ดูถึงตอนที่ร้อยแปดอะภายในเวลา ไม่ถึงสัปดาห์ แล้วปกติเป็นพวกนี้อยู่แล้ว อืมก็ถ้ามีเวลาก็น่าจะไปดูต่อจนจบตอนนี้ขี้เกียจดู แล้วมามาเพิ่งคิดได้ไม่ได้อัพคลิปหลายวันแล้วเว้ย ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะอัพทีเดียวสามสี่คลิปเลย ปัง อันนี้ไหนๆเข้ามาละ มาหน่อยแล้วกัน ไอ้แบนนี่ แล้วกลุ่มนักจัดงานศพมาแล้วถ้าใครเคยดูนะปฏิวัติราชันน่ะ กลุ่มนักจัดงานศพมาทำลายล้างศพของมึงแล้วเว้ย เฮ้ยแป๊บ มันไม่มีใครติดไวรัสนะเว้ย เออในเรื่องมีไวรัสเออนี่ไม่มีใครติดไวรัสแล้วกูบอกไว้ กูไม่จัดการไวรัสแล้ว <laughs> จบเรื่องนี้ชื่อปฏิวัติหาด เหมือนจะชื่อว่าปฏิวัติหาดราชันหรือนี่แหละเออน่าจะใช่นะแต่ชอบเรียกว่าปฏิวัติราชัน ไม่รู้ทำไม ดราม่าคิดได้ ไม่หลายวันแล้วก็ไม่ได้ขาย ตอนนั้นก็มีนั่นมาว่าเป็น แบบ เป็นอะไรวะ มันเป็นรถนั่นแหละเออแต่เข้าใจไหมแบบมันเอานั่นมาเว้ย มันเอาเครื่องบินมาแล้วเป็นกวางแรนเดียร์เออ วันนั้นนึกเห็นมันเขียนเลขสองก็สองวันที่ได้สองชั่วโมงแต่ไปนั่งเก็บตังค์กันแปดแสนสี่ปุ๊บเข้าไปเกมทีอ้าวหายไปแล้ว เวน จะมา แคสโชว์สักหน่อยเผื่อใครซื้อ
Yo, yo, yo! Hey, all you listeners out there, this is the Heavy Ben you've heard so much about. Coming to you live from the hood.
ไม่แบบเผื่อใครซื้อไม่ได้ อุตส่าห์ไป
Let's talk hip-hop, my bruh.
นั่งเก็บตังค์ทั้งวันเลยนะ
I'm taking calls. You on?
เซ็ตเซ็ตกูดิ เออ
Nice. Send me a bill.
น่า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 อย่าดิ้นอย่าดิ้น เออ ก็ไม่ได้เอารถคันนี้เพื่ออะไรเลยนะ เพื่อขายอย่างเดียว เพราะเรานักขายคาเฟ่ นักเคคาไฟ ปัง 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 ได้ตังค์ด้วย ได้ไปแล้วอีกเก่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง เฮ้ย รถมึงสวยไปละ เฮ้ย ไอ้สัส โอ้โห มึงยิงค่ะ มึงทำใครดุหนูตาไม้ตาเรือได้นะเว้ย เออ ขี่คันนี้ไปกันสำหรับคันนั้นก็ยังไม่หา แต่ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเผื่อ เพื่อมันพังแล้วกูจะเสียตังค์สองหมื่นหนึ่งต่อในการซื้อ โอเค สรุปคือไม่ใช้ เฮ้ย สปอร์ตคันนี้ไปอ่ะ จ๊ะเอ๋ หู เก่งจังเลยตำรวจ ชิบหายชนตลอดเลย แล้วตรงนี้ทีไร นั่น เริ่มจับกัน ไอ้เหี้ยไอ้เวน ทำไมข้ามหนีตำรวจไม่ได้ฮะ เออ ปักอย่าบัง อย่าบัง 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 ปกติจะหนีได้ทุกครั้ง ทำไมครั้งนี้ถึงไม่ได้ ไม่ได้อะ อ้าว ได้แล้วนี่หว่า เออ ข้อสำหรับข้อที่เห็นการซื้อบ้านนั้น ผมว่าจะเป็นเพราะว่า แป๊บนึงบอกเลยวันนี้ก็มาขับรถเล่นนะ แล้วก็คุยกันไม่รู้ ว่าผมว่าใน ในเกมในการการซื้อบ้านข้อดีของมันเว้ย เสียตังค์เยอะจริงเว้ย แต่แค่แต่ว่ามันจะมีเวลาเว้ย พอเวลาหมดมันจะได้ตังค์ ใช่ไหม มันก็เป็นอาชีพอะ เออ ง่ายคือมันเขียนถ้านี้มันเขียนว่าสามสิบนาทีแล้วต่ออะไรเนี่ย แปลว่าได้ตังค์เท่านี้ต่อสามสิบนาที แต่เราต้องไปเข้าแบบหยิบเก็บได้ ถ้าเราไม่เข้าเก็บก็ไม่ได้นะ ถือว่าคุ้มนะเว้ยสำหรับตังค์ที่เสียไปแบบในการซื้ออะ เออ คุ้มสุด ถือว่าคู่ควรนะ เออ ทำไมคู่ควรคงไม่ซื้อหรอก เออ แต่แต่ก็สุดยอดเหมือนกันนะซื้อมันอะ เริ่มแรกก็จะไม่ซื้อเลยนะเห็นมีคนบอกว่า warp ได้แต่ดูไปเอ้ยมัน warp ได้ไงวะ เขาไม่เห็นมัน warp ได้แต่ก็ดีอะได้ตังค์ถือว่ายัง เนี่ยบ้านที่ซื้อไว้ ไอ้เหี้ย ก็คันที่ซื้อนี่บ้านหลังที่ซื้อนี่เหมือนจะสองแสนกว่าๆมั้งเนี่ยแต่หลังเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย คือมันไม่บ้านเนี่ยมันเป็นนั่นเว้ยอะไรวะ มันเป็นคล้ายๆร้านค้าเออ เออ โอเคนะมันเป็นคล้ายๆร้านค้า เออ มาถึงเครียดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เจอเลยคนคนมาซื้อเลย เออ โอ้ยเชี่ยชิบหาย ไม่อยู่แม่งแล้ว ไม่อยู่แม่งแล้ว อ้าอ้าวจะไปโดดอีกเอากูเวนนะ ปัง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  แม่งเลย เฮ้ยไปคิดมาหน่อยก็มาตรงนี้แหละซื้อบ้านหน่อยละกันเออเอานี้ที่ซื้อไม่คนเลือกซื้อบ้านคนเลือกซื้อสถานที่ทำเงิน ปังปังเป็นเฮียโย เขื่อนอูเบอร์เขื่อน มันไม่ใช่เขื่อนโอเวอร์เขื่อนนะวะ มันเป็นเฮียอะไรเห็นไหมดูมันเขียนว่าหนึ่งหมื่นสองนั่นคือรายได้ไม่ใช่รายซื้อ เขตพื้นที่ห้าพัน ของคุณเออซื้อเนี่ยแพง ไอ้เหี้ยแพงชิบหายไปเก็บตังค์ก่อน สำหรับใครที่เป็นนักขายรถเหมือนข้าพเจ้าก็ ก็เลยรวยกันไปนะก็โดดเล่นหน่อยแล้วกันไอ้แวนเอ้ยไอ้นี่ไง อ่ะถอยไม่ตายว่าปกติตอนนั้นกูโดดตายฮะ แล้วเป็นเพราะโดดจากเครื่องบินวะอาจจะเกี่ยวนะ เออนะ เออรู้สึกว่าตอนนี้ที่เรามาทำอะไรแบบไร้สาระสุดๆวิดีโออาจไปยันแปดนาที สามสิบไม่ยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรดีๆเลยเออ เออเนาะ คัดก่อนแล้วกัน เอาล่ะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปนั่นที่สนามบินสำหรับใครที่เกิดมาเนี่ย ไปทางนี้หรือทางโน้นทางโน้นก็ได้ไปได้สามทาง ไอ้เอาไปข้างหลังนี่ก็ต้องเลือกมันจะมีทางเลือกอีกเออ แต่ผมไปทางนี้ตลอด นั่นคือเริ่มมานั่นตรงนั้นคือจุดเกิดนะ แล้วนี่ก็มานี่กันตรงนี้ แต่ใครยังไม่รู้ว่าสนามบินแถวไหน เออ ตรงนี้แหละเลี้ยวซ้ายเออโอ้ อย่าชนอย่าชนโลก ข้างในสนามบินนี้ก็มีเลยอย่าอย่างมากมาย เป็นที่อะไรวะ สนามบินนี่ก็มีหลายอย่างจริงๆมีทั้ง มีฮอมีเครื่องบินไอพ่นไม่มีเจ็ตนะผมบอกมีกูคงมาเอาไปนานละ มีฮอมีเครื่องบินไอพ่นมีเครื่องบินมีสะพานน้ำสะพานบกผมอะ ไอ้เหี้ยอย่าติดนะว่าติดคือจบนะ นี่ไง เหมือนครั้งนี้จะมีครบแน่สถานน้ำสถานบก เฮลิคอปเตอร์ มันจะสุ่มให้นะว่าแต่ละคันเป็นคันละสีอะไรมันจะสุ่มให้มั่วนี่โอ้โห ว่าไงเอาจริงอย่างน้อยบางครั้งมันเป็นแค่คันเดียวแบบอยู่ทุกช่องเลย นี่ฮะมันจะมีอยู่ตรงโน้นแบบนั่นตรงโน้น นะมันมันจะสุ่มเครื่องบินให้ไม่เชื่อเราไปไกลๆมา แต่เกมนี้มันมีบั๊กอยู่เว้ย ก็คือถ้าแบบเราเจอรถคันนี้เครื่องบินลำเนี้ยแบบไง ไม่รู้จุดอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่เชื่อเชื่อว่าเป็นเครื่องบินเนี่ยเว้ยที่สนามบินเนี่ยให้เราไปจนมองไม่เห็นเครื่องบินเลยแล้วกลับมาอีกทีมันจะเปลี่ยน ส่วนตรงนี้ก็เหมาะสำหรับภารกิจเหินเวหามาก อย่างที่นี่ได้ตังค์นี่ได้ เอ็ก พี กันรัวๆเลย อ่าเป็นเจ็ตเหมือนเดิมอีกอะ ไม่เจ็ตอีกบอกลืมให้ไอพ่นมันคือเครื่องบินไอพ่น นะมันจะเป็นไอพ่นเลยฮะไอพ่นสามลำมันมีสิทธิ์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นไอพ่นลำเดียว สรุปคือรวมสามลำน่าเป็นสี่ลำเยดโดเท่ว่ะเฮ้ยเอามาเอามาเด้มาเด้ ผมเป็นรถรถยกเครื่องบินครับเดี๋ยวผมยกเครื่องบิน คันนี้ในณที่นี้ไปให้หมดเลยครับ ยกไม่พอครับขโมยด้วยครับ นะเป็นเป็นฮอละเห็นไหม นี่คือ วิธี ที่คุณอยากจะได้คันไหนคุณก็ทำได้ทุกคันไม่ต้องขี่รถก็ได้นะเว้ยแค่เดินไปก็ได้ ไปเลยขโมยฮอขโมยฮอ มอฮาโลย ฮามาโฮยขโมยฮอ ไปอยู่ไอ้เชี่ยลงไม่ถึง จะลงเท่าไหร่เพราะตรงนั้นอยากจะลงมาหลายรอบละไม่เคยลงแล้วสักรอบเลย ผิวอุ้ย เยโด เราต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย